สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวผงซักฟอกของ Neko Care ซึ่งการันตีว่าสามารถกำจัดขนแมวที่ติดตามเสื้อผ้าได้มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และวันนี้เราจะมาทดสอบกันด้วยการซักด้วยเครื่องซักผ้าค่ะ ปริมาณการใช้นะคะมีระบุอยู่ที่ข้างกล่องเลย จากนั้นนะคะก็หยิบนำเสื้อเปื้อนขนน้องแมวนะคะ นี่เปื้อนขน อย่างที่เห็นนี้เลยเนาะ เอามาใส่ลงในเครื่องซักผ้าเลยค่ะ หลังจากผ่านการซักแล้วก็ปั่นแห้งมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเสื้อเปื้อนขนเนี่ย ขนหายไปแทบเกือบจะหมดเลยนะคะ แทบจะไม่มีเหลืออยู่ที่ตัวเสื้อเลย มีก็อยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ ก่อนเอาไปตากก็สะบัด ออกสักเล็กน้อยนะคะ ขนเหล่านี้ก็จะหลุดออกไปแล้วล่ะค่ะ